ตื่นแต่เช้าละกบเขียดแซวแซวล้างหน้าสีแขวแบกบักจกลงนา มีสวนหน่อยหน่อยเก็บผักเต็มกะตาบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ใส่สารเคมี หอมไอดินนะหอมกลิ่นรวงข้าวในหลวงพาเราทำเกษตรอินทรีย์เจือจานจ่ายแจกละขายแต่พอดีความรู้ใครมีก็เผื่อแผ่แบ่งปัน
ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ ผมมาอยู่ที่ที่เดิมครับบ้านปลือใหญ่นะครับเป็นแปลงของน้องคนเมื่อกี้นะครับน้องใหม่ก็คือมาดูอีกแปลงหนึ่งนะครับที่เป็นทำเพื่อไว้ให้น้องสาวนะครับ ทำในระบบครอบครัวนะครับแล้วก็มีการออกรถแมคโครมา ราคาสามแสนกว่าๆนะครับมาทำ เพื่อเป็นแนวทางแล้วก็ ถ้าคนไม่ชอบจริงไม่ไม่ซื้อแมคโครมาทำครับเพราะทำแล้วเราก็ต้องไปผ่อนงดรถต่อหรือว่าทำมาให้กินกับรถต่อก็เลยเขาคิดว่า ถ้าจ้างก็หมดเป็นแสนนะครับแต่มาทำตรงนี้หมดเงินไปหมื่นกว่าบาท หัก ค่าน้ำมันรถนะครับมันหมื่นกว่าบาทก็เป็นการคุ้มทุนนะครับ สำหรับคนที่ชอบทำนะครับมิตรสหายสายเขียวท่านไหน ที่ชอบแบบนี้ก็คือติดตามในคลิปในคลิปได้เลยครับ ครับตัวนี้เป็นแปลงของน้องสาว
ที่ทำให้น้องสาว
อ๋อครับประมาณกี่ไร่ครับตรงนี้
ตอนนี้หกไร่ครับ
หกไร่นี้ก็คือเป็นการขุดหรือว่าการดัน
เป็นขุดครับ ใช้ไมโครขุดลอกหน้าดิน เอามายกร่อง
แต่ก่อนก็เป็นแปลงนาแบบนั้นเนาะแบบแบบที่เขาไถอยู่นะ
ครับเป็นแปลงนาครับ เมื่อก่อนคือ คูสระ พ่อให้ไมโครขุดคูสระแล้วก็เกลี่ยให้มันเป็นพื้นที่สูงขึ้นมา
อ๋อ
ทีนี้มันเหนียว
หมายถึงว่าก้นสระ
ดินครับ ดินก้นสระที่สะสมทบ สามมุม
สมทบก็คือสระโครงการของทางหลวงเขาโครงการสมทบสองพันห้า
ครับ ครับ
สระลูกหนึ่งก็ประมาณหนึ่งไร่ใช่ไหมประมาณอ๋อทีนี้เอาเอาขอบสระลง
ครับผม เอาขอบสระลง ทีนี้เราไถนาทำยากมันเป็นดินเหนียว
อ๋อ <laughs> ว้า
ดินโคลนบ้างอะไรบ้างผมก็เลย ลงทุนซื้อไมโครเองเลยรอบนี้
โอ้ รอบนี้นี่แก้ตัวโดยการซื้อไมโครเองเลย
ซื้อไมโครมาขุดนาลอกนาเลย
โอ้ออกคันใหม่หรือคันหรือคันมือสองหรือยังไง
คันรถเก่าครับ ประมาณสามแสนกว่าบาท
อ๋อเป็นมือสองเนาะ
ครับผม
แล้วมาเริ่มเริ่มทำตรงนี้นี่ก็คือเอาไมโครคันนั้นมาทำ
ครับ
มาทำคันที่ซื้อมาที่ขับอยู่ทุกวันนี้
ครับ ครับ
อ๋อครับทีนี้มาทำนี่ก็คือ ประมาณห้าไร่ใช่ไหมตรงนี้
ครับ
ห้าไร่ถ้าสมมติว่าเราทำเหมือนจ้างเขาจะหมดไปเยอะไหมถ้าที่ตามที่ทำดู
ตรงนี้ลงทำไปทั้งหมด สิบสี่สิบห้าวันที่ไมโครตัวเอง
สิบห้าวัน
ครับ
ถ้าคิดเป็นเงินนี่เขาจะคิดเป็นชั่วโมงหรือเป็นยังไงถ้าเป็นไมโครคนอื่น
ถ้าเป็น ไมโคร
เอาเอาสมมติสมมติว่าน้องไปทำรับจ้างเขาเอาถ้าคิดเป็นชั่วโมงหรือยังไง
ถ้าเป็นชั่วโมงก็ผมทำชั่วโมงละพันสามวันหนึ่งก็เต็มที่มันก็ตีไปวันละแปดพัน
วันละแปดพันสิบห้าวัน
ครับก็ตกไปแสนกว่าบาท
<laughs> ทีนี้เราซื้อไมโครมานี่คือเอาไมโครมาในราคาสามแสน
ตอนนี้ ครับ
เพื่อว่าเราจะทำแปลงอื่นด้วย
ครับ
แล้วก็หารับจ้างด้วย
ครับ
ตอนนั้นประมาณได้บอกไมโครในกี่ปีแล้ว
ปีกว่าๆครับ
ปีกว่าก็คือปีกายเนาะ
ครับ ก็ออกออกได้สักประมาณสองเดือนก็มาลงแปลงนี้เลย
เอามา อ๋อครับก็คือรู้รู้จากการขับ
ครับ
มาแล้วมาก่อนแล้วก็เลยใจก็รักทางนี้ด้วย
ครับ ครับ แล้วก็ให้ให้ให้พี่เขาที่ขับเก่งๆมาช่วยด้วย
เห็นว่า อ๋อช่วยสอนเราด้วย
ครับ สับเกียนไป
แปลงนี้จะเป็นแบ่งเป็นเป็นล็อก
ครับ
เป็นสามล็อกใช่ไหม
ครับ
สามสี่สี่ล็อกกับตัวตัวริม
ครับ
เพราะตัวริมนี่จะเป็นการปลูกกล้วยเฉยๆใช่ไหมหรือหรือปลูกต้นไม้ป่าอยู่บ่
ตอนนี้คือตอนนี้คือตอนตอนนี้คือคูสระมันต่ำไอไอขอบขอบที่เรายกเป็นร่องไว้มันต่ำเราปลูกอะไรไม่ได้ตอนนี้น้ำท่วมอยู่ก็เลยจะแก้เป็นให้มันสูงกว่านี้ก็เลยยังไม่ได้ทำก็คือจะขุด
ขอบ อ๋อ ต้องเอาไมโครมาขึ้นเอาขึ้นอีก คุณ
พ่อจะให้ขุดเป็นร่องเลย
ลองยาวเลย
ขุดเป็นร่องไว้ข้างใน จะปล่อยปลา
อ๋อครับ
จะเลี้ยงปลายาว
แล้ว แล้วเอาเอาดินขึ้นข้างบนเพื่อเราจะปลูกต้นไม้อย่างอื่นให้มันรอด
เอาดินขึ้น เสริม ครับ ตอนนี้คือมันต่ำ
อืมอืมอืม
คือมันน้ำท่วมก็เลยยังไม่ลงต้นมะพร้าว
ครับเห็นมีแต่ต้นแดงเยอะๆนี่เป็นความชอบหรือว่ายังไง
ก็อีกส่วนหนึ่งคือ
เห็นต้นแดงนี่
ไม้แดงมันเราใช้ได้หลายอย่าง
ครับ
แปรรูปเป็นไม้แผ่นเป็นไม้โครงสร้างอะไรก็ได้ แล้วก็ทำเสาได้
อืมอืม
อนาคตถ้ามันสวยๆก็เป็นเสา
เขาว่าไม้แดงมันงอมันหงิกจริงไหม
ก็แล้วแต่ครับ ถ้าเราปลูกถี่มันก็ขึ้น
คือตรง
ขึ้นตรงไล่ไปด้วยกัน
คืออย่างนี้บางคนเข้าใจทำไมเขาไม่ปลูกไม้แดงเขาเห็นแต่ไม้งองๆหงิกๆ
ครับ
เพราะว่าคนรุ่นก่อนเนี่ยเอาต้นโตต้นต้นที่มันตรงไปทำบ้านหมดแล้ว
ครับ
มันก็เหลือ
อืม
เหลือที่เขาทิ้ง
ครับ
คนรุ่นหลังเข้าใจว่าไม้แดงมันงอๆหงิกๆนะเขาเลยไม่อยากปลูก
ครับ อืม
แต่พวกเราเคยปลูกมาก็คือมันโตมันสูง
ครับ
มันชะลูด
ก็คือเราก็ต้องแต่งกิ่งเอาเรื่อยๆ ไม้แดงมันจะออกปั๊บแล้วก็แต่งแต่งแต่งไล่ให้มันขึ้นไปเรื่อย
อ่าแต่แต่จะแต่งเยอะหน่อยมันล้มอีก
ครับ ครับ
แต่งเยอะเดี๋ยวล้มมันเหมือนไอ้แปลงนู้นมันล้ม
ครับ
ถ้ามันล้มเราก็ตัดตัดปลายทิ้ง
แล้วก็
แล้วมันขึ้นใหม่
เอาดินเสริมเสริมรากหน่อย ให้มันยึดรากมันขึ้นแล้วก็
อ๋อครับ ประมาณกี่ต้นครับต้นแดง
ต้นแดงสองร้อยต้นครับ
สองร้อยต้น
ตอนนี้
ขวาขวามือเราจะเป็นต้นแดงใช่ไหม
ครับ
อีกซ้ายมือล่ะ
มะพร้าวกับกล้วย
เอากับกล้วย ก็คือคิดยังไงให้ปลูกแบบนี้ก็คือไม่ไม่สลับกันโอ้ถึงปลูกคนละข้างอีกฝั่งหนึ่งเป็นต้นแดงอีกฝั่งหนึ่งเป็นต้นมะพร้าวนี่ผมคิดก็คือเป็นยังไง
ก็คือต้นมะพร้าวนี่จะอยู่ฝั่งที่รับแสงแดดได้ดี ก็คือ
อ๋อเราอาศัยแสงตะวัน
ถ้าไม้แดงโตไปปั๊บมันจะไม่บังแสงแดด
อ๋อครับ
คือฝั่งนู้นจะรับแสงแดดได้ดี
แต่ถ้าเราปลูกมะพร้าวฝั่งขวามือเรานี่ฝั่งมือในกล้องนี่
ครับ
มันจะจะไม่โตก็คือแสงแดดจากต้นต้นแดงจะบัง
เพราะว่ามันจะเฉียงเฉียงหน่อย
อ๋อครับ
มันก็จะบังหน่อย
นี่แหละผมคือว่ามันแปลกๆทำไมถึงปลูกแบบนี้
ครับ
ก็ไม่แปลกนะถ้าดูดีก็ไม่แปลกเป็นความคิด
ครับ ก็อนาคตจะจะลงพวกไม้ผลลงอะไรเพิ่มอีก ครับ
แถวนี้ใช่ไหมฝั่งนี้
ครับฝั่งดินโพนฝั่งนี้ฝั่งก็จะลงเป็นพวกหาขนุนพวกไม้ผลพวกอะไรมาลงเพิ่มมาปังมายงชิดอะไรนะ
อ๋อครับ ครับ ทำไมถึงคิดว่าให้ทำไว้ให้น้องหรือว่าน้องคิดให้หรือว่าคิดให้น้องหรือพ่อแม่คิดยังไงครับ
ตอนนี้คือคือความคิดของผมกับพ่อกับแม่แหละคือจะทำไว้ คือเราไม่อยากให้นับหนึ่งใหม่เหมือนที่เรามา ตอนที่เรามาทำที่เราออกจากงานโรงงานมาอยู่บ้านใหม่ๆ
คือเริ่มต้น
เราต้องครับเริ่มต้นปลูกต้นไม้หาบน้ำรถ กว่าต้นไม้จะโต
ก็เลยคิดไว้เผื่อน้อง
ครับ
ทำไว้เผื่อน้องแต่การลงทุนก็คือน้องส่งมาบ้างหรือยังไง
ก็คือของเขาส่งมาของพ่อของแม่บ้างเราก็ช่วยเครื่องเครื่องมือพวกที่เราออกรถอะไรก็เราจะมาช่วยครับครับ
อ่าเป็นเครื่องจักรในการขุดแล้วก็ค่าแรงเราก็ไม่ได้คิด
ครับ ก็ทำไว้ คือ
คิดคิดค่าน้ำตอนเย็นเล็กๆน้อยๆ
ก็คือ ทำให้เหมือนกับพ่อแม่แหละคือ
<laughs> อ๋อ
ตัดตะไคร้ขาย อะไรบ้างอะไรบ้างมีรายได้จากกล้วยตอนนี้คือรายได้ก็มีตอนนี้แปลงนี้ก็มีรายได้จากกล้วยจากไอ้จากตะไคร้
กล้วยนี้เป็นเป็นกล้วยพันธุ์อะไรนี่พันธุ์น้ำ
กล้วยน้ำว้าครับ
น้ำว้าบ้านเรานี่บ่
ครับผม ก็คือแปลงนี้ดินจะเหนียวหน่อยก็คือเข้ากับกล้วยน้ำว้าเลย
อ๋อครับ พอดี
ครับน้ำว้าจะ สวยในดินเหนียว
ปีกว่า ปีกว่าๆเนาะปีปีครึ่งประมาณปีครึ่ง
ครับ ไม้แดงนี่ลงได้ประมาณหกเดือนเอง
โอ้มะแดงลงที่หลังจากมะพร้าวบ่
ครับหลังครับ ไม้แดงนี่เพิ่งขอมาปลูกช่วงทำนาปังนี่
อ๋อครับครับก็หลังจากทำนาปีก็ประมาณพฤศจิกามกรา
ครับ
เออพฤศจิกาธันวา
ครับราวๆนั่นแหละครับพี่
แต่มันก็โตเร็วนะ
ครับ ไม้แดงขอมาจาก เพาะพันธุ์ไม้
เพราะตรงไหนครับตรงไนจีเรียหรือว่า
ศูนย์เพาะ ศูนย์เพาะศูนย์เพาะพันธุ์ของทับทิมสยามศูนย์หกครับบ้านไนจีเรีย
อ๋อครับครับนี่ดูกล้วยนะครับกล้วย เครือใหญ่เลยนะครับ ก็พอได้เก็บกินเนาะ
ครับ
หมายถึงว่านี่แหละเขาว่าปลูกป่าแล้วกินอะไร ก็กินกล้วยไปก่อนเพราะว่าเราไม่ใช่ว่าปลูกป่าแล้วจะมานั่งมานั่งรอกินไม้ป่าอย่างเดียว
ครับ แปลงนี้ก็จะ คล้ายๆว่าโคกหนองนาหน่อย
ครับ
มีหนองมีนาแล้วก็มีโคกแต่ว่าเราออกแบบกัน ตาม เขาเรียกอะไรเป็น คนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาจะรู้ว่าตรงไหนเป็นยังไงนะ
ศาสตร์ อ๋อ หมายหมายว่าเราออกแบบตามภูมิ
ใช่ครับ
ภูมิภูมิศาสตร์คือภูมิประเทศภูมิที่เราอยู่ว่า
ใช่ครับ
ตรงนี้น้ำออกทางไหนเข้าทางไหน
ตะวันออกตะวันตกยังไงปลูกต้นไม้ยังไงออกแบบแปลงยังไงเราออกแบบของเราเองเลย
อ๋อครับ ถ้าเราขุดยาวแบบนี้ไปตอนไปทิศใต้ทิศเหนือมันก็จะเป็นการบัง
ครับผมบังแสงแดด
บังแสงบังแสงด้วยแล้วก็ทำให้ข้าวไม่สวยไม่งามแต่นี่ออกแบบก็คือตามภูมิก็คือ
ครับครับ ครับก็คือต้นไม้เราจะอยู่ตะวันออกตะวันตกแล้วก็ นาก็จะรับแสงแดดข้าวจะไม่งามกับต้นไม้
ผมคิดว่านะ อนาคตข้างหน้าอีกสองปีหรือสามปีข้างหน้านี้มันจะเป็นอุโมงค์
ครับ
อุโมงค์ต้นไม้ป่ากับ
อุโมงค์ต้นไม้ครับ
มะพร้าว
ครับ
มันจะสวยไปอีกแบบหนึ่ง
ครับผม
มีบางคนทำแต่เฉพาะ อุโมงค์ต้นไม้
ครับ
อันนี้เรามาทำอุโมงค์มะพร้าวใส่กับต้นไม้ดูอ้าวแปลกๆ แปลกๆนะครับ แปลงนี้ก็อยู่อยู่บ้านเดียวกันเนาะบ้านบ้านปือใหญ่
ครับ บ้านตัวใหญ่ครับผม
ทำไว้ให้น้องเพื่ออนาคต
ช่วง อันนั้นไอตอนนี้ก็รายได้แม่ก็มีตะไคร้กับ กล้วย
อืมอืมอืมเขาขายโลเท่าไหร่ครับแถวนี้ซื้อกันโลเท่าไหร่
ตะไคร้น่าจะโลละสิบบาทมั้งพี่ครับ
สิบบาทเราเก็บเก็บไปให้เราทำเป็นห่ออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อส่งตลาดเลือกเขามารับ
ไปส่งเขา
ส่งหูขัน
ครับ ไปส่งร้านร้านอาหาร
อ๋อครับแต่เขารับทุกวันไหมนี่
ช่วงช่วงพี่ไปเอากับข้าวพี่ก็จะเอาไปส่งด้วย
เออเห็นเลี้ยงปลาด้วยใช่ไหมเลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาครับ มีปลาทับทิมกับปลานิลครับ
ตรงนี้เป็นสระสระที่ว่า
เป็นสระที่ว่าสระสมทบ
สระพอดอหรืออะไร
สระของพัฒนาที่ดิน
พัฒนาที่ดินเออนั่นแหละพอดอพัฒนาที่ดินก็คือสมทบไปสองพันห้า สองพันห้านี้พอดีมันมีขอบสระมีดินก้นสระขึ้นมาสูง เราก็เลยเกลี่ยลง
ครับ
พอนี้มันทำนาไม่ได้ก็เลยเอา
เหนียวก็เลยเอาขึ้นมาคืน
ออก อ๋อครับ
เอาขึ้นมาคืนให้เป็น รูปแบบที่เรา ต้องการ
พอได้ขายไหมครับปลานี่
ปลาคือ พอได้เป็นอาหารครับ พ่อจะตกไปทุกวันแหละครับ
คือไม่เน้นขายแต่เขามาซื้อก็
ครับ
มันมีขายก็ขาย
ครับ
<laughs> คือเราผมเชื่อเราทุกวันนี้เราทำแบบนี้เราไม่ปฏิเสธเงิน
ครับ
เพราะว่าดูจากการทำแล้วก็คือหนึ่งหวังผลก็คือหนึ่ง
ครับ
มีต้นไม้ป่าแล้วก็มีมะพร้าวมีกล้วย
ครับ
ถ้าเราปฏิเสธเงินก็คือเราต้องไปทำรับจ้างทางอื่นแต่ตัวนี้เรารับจ้างตัวเอง
ครับ
เคยเคยคิดบ้างไหมว่ามันดีกับดีกับเราไหมกับที่เราไปจ้างทางอื่นมาบ้าง
เราเคยเป็นลูกจ้างโรงงานมาก่อน
ครับ
ครับ อันนั้นงะได้เงินดีอยู่ แต่ว่า เราไม่อิสระกับตัวเราเอง
อืมอืมอืม
เราจะ อยู่ไปแล้วก็ ยิ่งอยู่ไปยิ่งมีหนี้ยิ่งยิ่งก้าวขาเข้าไปแล้วถลำลึกเข้าไปแล้วเราจะยิ่งถอนตัวยาก
ก็ถ้าถ้าเราคิดได้
เราก็ก็เลยถอนออกมาก่อน
ก็ ตอนนั้นคิดได้
ตอนที่เราจะซื้อบ้านที่เราจะมีรถ มันก็ต้องผ่อนบ้านผ่อนรถอีก เราก็ยิ่งถลำลึกเข้าไป
ก็เลยเป็นเป็นความคิดในประเด็นที่ว่าเรามา
อยากกลับมาอยู่บ้านเราดีกว่า
เรามาทำไว้ก่อน
ครับ
ก่อนที่เราจะเกษียณไม่มีแรง
ครับ
ตอนนี้ก็ทำเผื่อน้องไว้ด้วย
ครับ
เป็นการลงทุนของ
ตอนนี้น้องก็ยังทำงานโรงงานอยู่ครับ
ครับน้องเออน้องทำงานอะไร
เป็น วิศวกรอยู่โรงงาน
ครับ
อยู่แถวอยุธยาครับ
ตอนนี้ก็คือเป็นการลงทุนในครอบครัวเรา
ครับ
ก็คือเอาไมโครออกมาแล้วก็มาขุด
ครับ
ขุดแล้วก็จ่ายให้ค่าน้ำมันเออหมดน้ำมันไปเท่าไหร่นะ
หมื่นหนึ่งครับ
ไปหมื่นหนึ่งโอ้ถ้าจ้างเขาก็ประมาณแสนกว่า
ครับ
เป็นการลงทุนในครอบครัวนะครับเพราะว่า เป็นการเป็นความอบอุ่นนะครับกับครอบครัวแล้วก็พ่อแม่ก็ได้อยู่บ้านลูกคนหนึ่งก็ได้มาอยู่บ้านกับพ่อแม่ด้วย
ตอนนี้แปลงนี้ส่วนมากจะเป็นพ่อกับแม่ที่ดูแล
ที่มาดูแล
ตอนนี้พ่อก็จะมาทุกวัน จะมาเลี้ยงปลา
อ๋อ
แล้วก็เปิดน้ำเปิดนู่นดูแลนู่นนี่พ่อจะมาทุกวัน
มีกระท่อมน้อยด้วยกระท่อมน้อยหลังบางใหญ่ <laughs> เท่าเท่ากับบ้านนะครับนี่ แบบนี้หมดหมดงบประมาณไปเยอะไหมครับบ้านอย่างนี้
อันนี้ก็ฝีมือพ่อกับผมช่วยกันทำแต่ส่วนมากเลื่อยไม้เลื่อยอะไรก็จะเป็นของพ่อที่
อ๋อ หมดงบไปเยอะไหม
ทำ
ประมาณเท่าไหร่คิดคิดตีเข้าๆดู
ก็ประ คิดตีคร่าวๆก็เป็น สองสามหมื่นมั้งครับเพราะว่าเราซื้อไม้แล้วก็มาแปรรูปเอง
อ๋อถ้าจ้างเขาหมดนี่ก็ประมาณผมว่าครึ่งแสนไหม
ครับ ครับ
ครึ่งแสนน่าจะได้ตอนนี้เป็นระบบน้ำเฉพาะหน้าแล้งใช้หน้าแล้งหรือยังไง
ก็คือ เป็นน้ำหมุนเวียนให้ปลาเฉยๆครับ
อ๋อครับเป็น
ก็คือถ้าถ้าไม่มีน้ำหมุนเวียนปลามันจะไม่วางไข่
น้ำไหลดีเนาะเจาะลึกไหมครับตัวนี้
ตอนนี้เป็นสูบน้ำตื้นครับสูบน้ำสระ
อ๋อตัวน้ำสาขึ้นไม่ได้เจาะเนาะ
ครับเป็นเป็นนี่ครับเป็นปั๊ม
เป็นปั๊ม
เป็นปั๊มหอยโข่งสองนิ้ว ปั๊มหอยโข่งสองนิ้ว
บาเลตบ่
ครับมอเตอร์ brushless
ราคารวมชุด รวมชุดไหม
รวมทั้งชุดมีปั๊มมีสายไฟมีคัตไอมีคัตเอาท์ให้มีแผงโซลาร์เซลล์สองแผงหมื่นสี่
ทั้งปั๊มด้วย
ครับ
หมื่นสี่เป็นระบบโมโน
สามร้อยเจ็ดสิบวัตต์สองแผงครับ ต่อขนาน
ต่อขนานมาด้วยไม่ใช่อนุกรม
ครับถ้าเป็นปั๊ม ปั๊มสามนิ้วสองแผงจะต่ออนุกรมครับ
น้ำไหลแรงครับสองเออท่อนิ้วครึ่ง
ครับ
นิ้วครึ่งเต็มสูบเลยครับ เอาฝากข้อคิดอีกสวนหนึ่งว่า ว่าเรามีเงินอยู่เอาสมมติเรามีเงินอยู่มีเงินอยู่แสนหนึ่งจะไปจ้างแมคโคร
ครับ
เราก็หมดไปเฉยๆ
ครับ
ถ้าเราเอาเงินแสนหนึ่งไปดาวแมคโครมา แล้วก็มารับจ้าง
เราก็มีรายได้ที่เหลือจากรถ ของแปลงของเราก็จะได้ถูกกว่าแล้วก็ รถเราก็มีเป็นอาชีพของเราต่อ
อาชีพเราขับรถไปรับจ้างเรื่อยๆ
ครับ
เงินเราก็ได้ใช้ไปกับกับตัวรถ
ครับของเขามาดูแปลงของเราเป็นตัวอย่างเขาก็ให้เราไปขุดแปลงให้
อ๋อแต่ได้วันนี้
ก็มีสองสามแปลงแล้วที่ขุดเป็นโคกหนองนาไป
ครับแต่นี่
ที่เราไปขุด
พอดีมาวันนี้ก็จะได้โปรโมทให้ด้วยว่านี่คือวิธีการทำคือมีหลายคนซื้อไมโครกับมือสองมาสามแสน
ครับ
มาขุดตัวของตัวเองเสร็จปุ๊บค่ามารถประมาณหมื่นสองหมื่นแล้วก็ขายไมโครทิ้ง ก็คือขาดยอมขาดทุนอยู่ประมาณสี่หมื่นห้าหมื่นก็ก็ยังมีนะแต่นี่ก็คือเราเราเอาเงินมามาซื้อไมโครปุ๊บ
ครับ
แล้วเรามาผ่อนหรือไม่ผ่อนก็แล้วแต่เรา
ครับ
คือเราก็ยังได้ได้ได้ที่ทำกินได้นาแบบนี้ได้รู้เรื่องนี้
ครับ แล้วก็เหลือรถเป็นอาชีพ
ได้อาชีพรับจ้างกินต่อไปอีก ครับ
ก็คือเป้าหมายของเราก็มีอีกหลายแปลงที่เราจะทำ
ครับอ่าเดี๋ยวคอยติดตามครับ
ครับ
เอ่อมีเบอร์โทรไหมครับที่จะให้เบอร์บางทีมีคนติดต่อแถวแถวเขตอำเภอขุขันธ์แถวนี้ติดต่อ
ครับ ครับ ครับ
ไมโครไปขุด
ครับเบอร์เขาศูนย์เก้าห้า
ครับ
สามสี่ห้า
ครับ
สามสามหนึ่งแปดครับ
ชื่อครับ
ชื่อไม้ครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
เงินคำกำแก้วละเบิดแล้วกะจูลูมันสิเอาหยังมาสู่กับแนวอยากแนวกิน